สืบเนื่องจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองได้นำกำลังบุคคลแก๊งคอลเซ็นเตอร์ภายในบ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปดทับสองหนึ่งเก้า หมู่บ้านสยามรอยัลวิววิลเลจหมู่ที่สิบตำบลหนองปรือบางละมุงชลบุรี สามารถจับกุมตัวสมาชิกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชาวญี่ปุ่นได้ สิบห้า คนก่อนที่จะผลักดันกลับญี่ปุ่นเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย ต่อมาทางการญี่ปุ่นส่งข้อมูลมาว่าขบวนการนี้มีนายจินไนเป็นหัวหน้าขบวนการและเป็นที่ต้องการตัวเป็นอย่างมากของทางการญี่ปุ่นซึ่งก็ยังคงกบดานอยู่ในไทย ยี่สิบสี่ สิงหาคมที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองพันตำรวจเอกสัมพันธ์เหลืองสัจกุลผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีและคณะก็สนธิกำลังกันเข้ากับฝ่ายปราบปรามสน.บางรักจับกุมตัวนายจินในสามสิบปีสัญชาติญี่ปุ่นรวบตัวได้ที่สุรวงศ์ซิตี้รีสอร์ทเลขที่เก้าสิบเก้าถนนนเรศแขวงสี่พระยาเขตบางรักกรุงเทพจากการสืบสวนก็พบว่านายจินในผู้นี้เป็นหัวหน้าขบวนการเป็นผู้คอยควบคุมสั่งการลูกทีมจัดหาที่พักสถานที่ใช้ทำการทั้งยังเป็นผู้คอยจัดหาสมาชิกรายใหม่ๆเข้าร่วมกระบวนการถือเป็นตัวการสำคัญตำรวจปูพรมออกหาข่าวจนพบเบาะแสว่าจินในผู้นี้พักอาศัยอยู่ที่คอนโดมิเนียมดังกล่าวนำกำลังเข้าจับกุมและเบาะแสที่สำคัญที่ทำให้จับกุมนายจินในผู้นี้ได้ก็คือเคยทำกระเป๋าเงินตกหล่นบนแท็กซี่ในกระเป๋ามีเงินสกุลญี่ปุ่นฉบับละ หนึ่งหมื่น เยนและเงินไทยฉบับละ หนึ่งพัน บาทรวมมูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพัน บาทหลังจากโดยสารไปย่านถนนสุขุมวิทก่อนที่โชเฟอร์จะเก็บได้แล้วแจ้งให้ทางวิทยุสบพเก้าหนึ่งช่วยตามหาเจ้าของกระเป๋าซึ่งก็กลายเป็นข่าวโด่งดังพอสมควรทำให้เรื่องราวของนายจินในถูกบันทึกอยู่ในโลกออนไลน์สามารถสืบค้นหาได้ง่ายทำให้เจ้าหน้าที่สามารถติดตามจับกุมตัวได้ง่ายขึ้น